สวัสดีค่ะ ญิ๋งกานเข้าครัวนะคะ มื้อนี้บ่ได้พามาเข้าครัวนะคะ แต่ว่าสิพามากินตำบักม่วงค่ะ ตำมะม่วง ตำบักม่วงใส่หัวหอมหลายๆนะคะ ผักแกล้มก็สิมีผักหนอกนะคะ หรือว่าใบบัวบกนะคะ แล้วก็สลัดนะคะ สลัด ผักสลัดนะคะ แต่ว่าจะเอาแยกนะคะ เพราะว่าการชอบใส่จาน ใส่กะละมังต่างหาก เพราะว่าบ่อยากให้มันเลอะนะคะ จ้า เดี๋ยวเรามากินนำกันนะคะ สดล่ะ แซ่บเด้อ ตำบักม่วงใส่หอมแดงหลายๆ ค่ะ ผักหนอกค่ะ เข้ากัน ถ้าจะให้ดีก็มีผักกระโดนนำนะคะ กับลูกชายยังไม่นอน จะผักหนอกอะไร จักม่วนหยังดอก ลูกข่อย จักม่วนอีหยัง ตำบักม่วง
มีหวีเหรอ ไป
มะม่วง มะม่วง มะม่วงใส่หอมแดง
นี่ก็เออกินน้ำลูก ได้เวลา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 
มาจ้ะมาตัวบัดนี้ พ่อขา เบาๆหน่อยนะ หยอกกันกับลูกได้บ่
ดมจุกวะ
ยังไง
ไม่ต้องแบบนี้ต้องกดแบบนี้ต้องกด
บ้านกินอะไร
ป๊ากินอะไรจริงๆ
ข้าหาดู
ครับ ไม่หาคุณครูอะไรเหรอ
ถ้ากินจมูกกับ
มันชัด
โอ้จะกินจมูกคุณพ่อ
ตำมะม่วง
ตอนนี้
ชอบ ตำมะม่วง ยามดึก ยาระบาด
ทำอะไรเนี่ย
ชอบ
ไปกับบ้านกับกัน
หยอกกันกับพอ
ครับ
เสียงดัง เป็นเรื่องปกตินะคะ
ไปเอามาให้ดูโม ดูโม
ครับ
งับจมูกเลยงับจมูกเลย ตัวอะไรงับจมูก ตัวอะไรงับ
พักนอก
ไปไหน โดนโดนหัวดิโด
เปรี้ยวหวาน
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
พวกนี้บัวใส่มือจังหน่อยค่ะ แสบ
ดาวน้องโฮงไง
มันแพ้
เอาปลาไปไหน
น้อง งัว คักเนาะ
เราอยู่ในอุโมงค์ โอ้โห อะไรไปวะ
แซ่บ
มันเจ็บไม่เอา
เปรี้ยว เผ็ด
ปลาเข้ามาในอุโมงค์แล้ว
ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว
เดี๋ยวไป
คืออยากค่ะ เสียงดังนิดนึงนะคะ ลูกยังไม่นอนนะคะ นอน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 ทานแบบบ่เบิดจักเทือ
ไหม งับเลยงับเลย ยอมไหมยอมไหม ยอมไหม ยอมไหม ยอมหรือยัง ไม่ยอมใช่ไหม
อิ่มแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ค่ะจังไหนกับการฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวการจะพัฒนาเจ้าของ ให้มากกว่านี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ